สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เราเอาหนังสือเล่มนี้มาฝาก Same Soul Many Bodies ข้ามเวลาเยียวยาอนาคตนะคะ เขียนโดยดรไบรอัน ไวส์ แล้วก็คุณมณฑานีตันติสุขเป็นคนแปลนี่ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่รักมากเลยอะอ่านมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็แบบ เหมือนกับว่าในซีรีส์เขาก็มีหลายๆเล่มเนาะ แล้วเราก็แบบอ่านมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็พอมาเมื่อปีที่แล้วนี่แหละ มีโอกาสอยู่ๆก็มีคนเอาหนังสือชุดนี้มา มาทั้งชุดเลยบอกว่าเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ชุดแล้วใครอยากได้ก็สั่งมาก็เลยได้สั่งมาค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังสัก part หนึ่งเนาะหนังสือเล่มนี้เป็น เรื่องที่ดรไบรอันไวส์เขาเขียนเอาไว้เกี่ยวกับการสะกดจิตบำบัด เป็นการสะกดจิตระลึกชาติเป็น regression นะคะ แต่บางทีก็อาจจะเป็นนำจิตไปสู่อนาคตได้เหมือนกัน และเขาก็บอกว่าจุดประสงค์ในการ สะกดจิตอันเนี้ยก็เพื่อที่จะช่วยเยียวยารักษา เยียวยารักษาแปลว่ารักษาอาจจะเป็นรักษาโรคที่เราเป็นอยู่ที่คนไข้ของเขาเป็นอยู่หรือว่า อาจจะเป็นการเยียวยารักษาจิตใจให้เป็นปกติหรือความกลัวความวิตกกังวลโรคอะไรต่างๆก็คือ มันเหมือนกับว่าถ้าเราย้อนไปเห็นว่ามันเคยมีอะไรเกิดขึ้นกับเรามาแล้วเนี่ย แล้วเราก็ไม่เป็นไรนี่ถึงแม้ว่า ในชาติที่แล้วเราอาจจะ เจอเรื่องร้ายๆมาแล้วก็ you know บางทีอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่า คนที่ทำร้ายเรา <laughs> ทั้งกายและใจเนอะแล้วก็เราอาจจะตายแต่ว่าสุดท้ายหลังความตายเราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วเราก็มาเกิดใหม่เพราะฉะนั้นความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็ เมื่อเราได้กลับไปรับรู้มันนะไปเห็นมันว่าเออสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็โอเคนี่นา จนมาถึงวันเนี้ย พอรู้แล้วมันก็อาจจะหายได้ไง <laughs> ใช่ไหม ก็ประมาณนี้ที่เขาบอกเอาไว้เนอะเหมือนกับว่าเออสิ่งที่เราอาจจะอยู่ๆชาตินี้ทำไมเรากลัวหรือว่าตั้งแต่เด็กเรากลัว ขึ้นมาในจิตใจหรือแบบมันสร้างความเจ็บปวดที่สั่งสมมาข้างในร่างกายเราอะเนาะก็คือ คุณก็รู้กันใช่ไหมจิตสั่งกายจิตคิดอะไรไว้ก็ลงไปสะสมที่ ในเซลล์ต่างๆของร่างกายตามหลักวิทยาศาสตร์เซลล์มีสมองเป็นของตัวเองด้วยนะคะเขารับรู้เขาคิดได้เขา เขาสื่อสารได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณส่งอะไรลงไปจากความคิดมันก็ไปที่สมองแต่ละสมองของเซลล์เล็กๆน้อยๆที่อยู่ใน ร่างกายเรานี่แหละมันก็ป่วย ก็ลองดูซิเขาเขียนว่าอะไรเขาบอกว่า เมื่อเราได้รู้ว่าอดีต มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา แล้วมันสร้างความรู้สึกแบบไหนให้เราเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยน ก็แปลว่าผลก็จะเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนที่เหตุ ผลก็เปลี่ยน เมื่อเรารู้ เราทำใหม่ อนาคตของเราก็เปลี่ยนไปได้ ก็หมายความว่าคุณสร้างอนาคตของคุณได้ใหม่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกหรือเรื่องทางร่างกายของคุณ อยากให้มันเป็นแบบไหน อนาคตของคุณอยากให้เป็นแบบไหน ชีวิตอยากให้เป็นแบบไหน ไลฟ์สไตล์ <laughs> ความหวังความฝันที่อยากให้เกิดขึ้น เกิดได้หมดอะ อ่านให้ฟัง เขาบอกว่า อืม อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่สามารถใช้ช่วยบรรเทาปัญหาทางกายและใจ แล้วก็การจะให้เครื่องมือต่างๆใช้ได้ผล คุณจะต้องเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายที่ลึกก่อน นักบำบัดส่วนมากเขียนวิธีผ่อนคลายไว้แล้วในหนังสือของตัวเอง วิธีไหนที่เหมาะกับคุณ คุณก็ใช้ได้ทั้งนั้น ส่วนวิธีของผม ดอกเตอร์ไวส์เนี่ย กล่าวโดยย่อก็คือ ให้หาที่ที่คุณอยู่ลำพังโดยไม่มีใครรบกวน เช่นมุมสงบเล็กๆ หรือห้องนอนก็ได้ หลับตาลง จิตจับที่ลมหายใจก่อนเลย จินตนาการว่าทุกลมหายใจออก คุณกำลังขจัดความตึงเครียดในตัวของคุณออกไป และทุกครั้งที่คุณสูดลมหายใจเข้า คุณกำลังสูดเอาพลังงานที่สวยงามเข้ามา จากนั้นเริ่มจดจ่อไปที่ส่วนอื่นๆของร่างกาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า กราม คอ และบ่า แล้วไปต่อที่หลัง ท้อง ท้องน้อย และขา ลมหายใจของคุณสม่ำเสมอ ผ่อนคลาย สูดพลังงานเข้าไป ปล่อยความเครียดออกมา ทำไปเรื่อยๆ ขั้นต่อไป ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนเลยนะคะ จินตภาพถึงแสงสวยงามลอยอยู่เหนือศีรษะของคุณ เป็นแสงเยียวยารักษาที่ไหลเข้าสู่ร่าง ร่างกายของคุณ จากกลางกระหม่อมลงมาถึงหัวแม่เท้า แสงเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆ และมีพลังการรักษาเยียวยามากขึ้นเรื่อยๆ ตามที่แสงไหลอาบลงมา เวลาที่คุณหมอเป็นคนนำแบบฝึกหัดเนี่ยนะ คุณหมอพอมาถึงตอนนี้คุณหมอเขาจะนับถอยหลังค่ะจากสิบไปถึงหนึ่ง แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ทำเองคุณก็ไม่ต้องนับก็ได้นะ คุณก็อาจจะหายใจต่อไปก่อน แล้วก็ลองจินตนาการต่อไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะเป็นการพูดคุยกับความป่วยของเรา ให้เลือกเอาอาการมาแค่เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะทางจิตหรือทางกายที่คุณอยากจะทำความเข้าใจ และเมื่อเข้าใจก็จะเยียวยาได้ อาจจะเป็นอาการข้อเข่าเสื่อม อาการกลัวความสูง หรือความอายเวลาต้องเจอคนที่ไม่รู้จักมาก่อน สังเกตความคิดหรือความรู้สึกวูบแรกที่แล่นเข้ามาในหัวเลย ฝึกทำแบบนี้ให้ได้โดยไม่ต้องไปเซ็นเซอร์ ต้องเป็นความคิดวูบแรกเท่านั้น ไม่ว่ามันจะดูโง่ดูขี้ประติ๋วขนาดไหนก็ตาม สัมผัสถึงจุดของร่างกายหรือจิตใจที่กำลังมีปัญหาต่อตัวคุณ อันดับแรกลองปล่อยให้อาการแย่ลงกว่าเดิมก่อน รับรู้ทุกประสบการณ์ให้เต็มที่เท่าที่คุณทำได้ แล้วสังเกตว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง จากนั้นสลับบทบาทกับอาการนั้นเลย คุณคืออาการป่วย และอาการป่วยคือคุณ วิธีนี้ช่วยให้คุณรู้จักความป่วยได้ และจะรู้จักได้อย่างเต็มที่ด้วย จิตจึงรับรู้ว่าความป่วยอยู่ตรงจุดไหน และส่งผลต่อกายและใจอย่างไร ขั้นต่อไปดึงตัวคุณออกมานอกอาการป่วยแล้วตั้งคำถามกับความป่วยดังนี้นะคะ เธอกระทบต่อชีวิตของฉันอย่างไร เธอจะทำอะไรต่อไปกับร่างกายหรือจิตใจของฉัน ในเมื่อเธออยู่ในตัวฉันแล้ว เธอส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของฉันอย่างไร เธอช่วยสื่อสารหรือข้อมูลสำคัญมาให้ฉันที่ตัวฉันเองไม่รู้ ถ้าไม่มีเธอช่วยใช่หรือไม่ เธอกำลังปกป้องฉันจากใครบางคนหรือบางเรื่องอยู่หรือไม่ คำถามสุดท้ายคือกุญแจสำคัญเลย เนื่องจากมีคนมากมายใช้ความป่วยเป็นข้ออ้าง เลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหาที่ซ่อนอยู่ในตัวของพวกเขา มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการ denial หรือปฏิเสธความจริง ยกตัวอย่างเช่น คุณปวดแปลบที่ต้นคอ เทคนิคนี้ช่วยคุณหาเจอจริงๆว่าตกลงเรื่องอะไรหรือใครกัน ที่เป็นความเจ็บปวดที่คอของคุณ เจ้านายคุณ แม่ยาย <laughs> หรือเป็นเพราะคุณชอบก้มหน้าเพราะไม่กล้ามองตาใครแบบตรงๆ ในเวิร์กช็อป คุณหมอจะเป็นคนคอยถาม ความป่วยไข้จึงมีอิสระพอที่จะจดจ่ออยู่ที่ร่างซึ่งมันเข้าไปอยู่ ถ้าคุณทำเทคนิคนี้ที่บ้าน ให้อัดเทปคำถามเอาไว้ล่วงหน้า เว้นช่วงว่างไว้นานพอสมควรเพื่อที่จะมีเวลาตอบคำถามและพิจารณาคำตอบนั้นได้พอเพียง หรือคุณจะขอให้เพื่อนช่วยถามก็ได้นะคะ หรือจะใช้เสียงของอ๊อฟนี่แหละก็ได้ ลองดูนะ อาจจะเร็วไปหน่อยแต่ลองดู เทคนิคนี้ก็จริงๆไม่ต่างจากเทคนิคอื่นเลย มันไม่ได้มีสรรพคุณแก้โรคใดๆ มะเร็งจะไม่หายและแม่ยายก็ยังอยู่ดี แต่การฝึกฝนเทคนิคนี้ช่วยบรรเทาอาการได้ บางโอกาสปาฏิหาริย์ยังเกิดขึ้นได้ และอาการป่วยหายได้จริง เรายังไม่รู้ขอบเขตของ body mind connection หรือภาวะจิตและกายที่สัมพันธ์กันหรอก ยังไม่รู้ดีพอแน่ๆ ในเคสผู้ป่วยโรคหลายบุคลิก อาการไข้หรือผื่นแพ้ หายไปทุกครั้งที่หนึ่งในหลายบุคลิกนั้นสลับไปเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง หรือบุคลิกหนึ่งติดเหล้าแต่อีกบุคลิกทนกลิ่นเหล้ายังไม่ได้เลย แต่ที่เรารู้คือจิตกับกายสัมพันธ์กันจริง และเทคนิคเหล่านี้คือหนทางเพิ่มพูนพลังสองประสาน <laughs> ลองดูนะคะ ลองทำดูมันอาจจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยแหละ เพราะว่าถ้าคุณเข้าไปดูกายใจตัวเองบางที มันมีคำตอบอะไรบางอย่างมาหาคุณเสมออยู่แล้วล่ะ ก็ลองทำดูอาจจะโยงเข้ามา